สวัสดีก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ผมดาวน์โหลดใน เพลสโตร์ ก็เพิ่งได้ ลิงก์จากผู้แนะนำก็เข้ามาใน คอมเมนต์ที่เขารีวิวใน เพลสโตร์ แอปนี้ เขาบอกว่ามันได้จริง ผมกดดูที่คอมเมนต์แล้วก็ผู้แนะนำบอกว่าเล่นสายฟรีมันถอนได้และมัน ได้ฟรีได้จริงเขาบอก ผมก็เลยลองติดตั้งดาวน์โหลดดู หลังจากเราติดตั้งแล้วเราก็เปิด เลื่อนมาเลื่อนมาก็จะประมาณนี้ ก็เราก็กดหน้าถัดไป นี่หน้าที่มันขึ้นแบบนี้ เอ่อเขาบอกว่าใช้อีเมลที่ผูกกับ Binance นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอีเมลของที่ผมผูกไว้กับอีเมลของ Binance ก่อนว่าผมจำไม่ได้มันเป็นอีเมล จำได้แล้วว่ามันเป็นอีเมลไหน ผมก็เลือก อืม เลือกอันนี้ ความปลอดภัย เข้าใจ จากนั้นเราก็เลือกอีเมลที่เราได้ ผูกไว้กับ Binance นี่มันเข้ามาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เหรียญ แล้วเราก็เปิดรางวัล เคม เออ ได้สามร้อยเก้าสิบเก้าคอยกดเคม นี่ แล้วก็ได้แล้วเหรียญนี้ นี่เป็นสี่ร้อยแล้ว ถอนขั้นต่ำไม่รู้เท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการรับเหรียญ เดี๋ยว เดี๋ยวดูวิธีการทำงานก่อน มันให้เราทำอะไรบ้าง น่าจะเป็นดูโฆษณาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรากด แอปเซฟ เรากดอะไรวะ กดเปิด ตามมันบอกหรือเปล่า นี่เหรอ เปิด เรากดกลับ จากนั้น อ๋อ เขาส่งการแจ้งเตือน อนุญาตไป จากนั้นก็ไปปิดมัน ก็ดูนะ น่าจะเป็น อ๋อ ทุกคนดูตรงนี้ ถ้าเราเล่นเกมนี้ภายในหนึ่งนาที เราก็จะได้ สี่สิบแปด คอย มันจะบวกตามนาทีที่เราเล่น อ๋อ นี่เราเล่น สามสิบ นาทีแล้วก็ได้เหรียญ สามสิบ คอย แต่ไม่รู้จะคำนวณเท่าไหร่ เดี๋ยว เรากดกลับก่อน อัน อันที่หนึ่งนะนะ ที่สอง ช่องทางที่สองก็คือ เหรียญคอ อันนั้นเป็นการแชร์ลิงก์ แชร์ลิงก์นี่จะได้เยอะหน่อยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการสมัคร หนึ่งพัน คอย นี่อันช่องทางที่สองรับเหรียญแล้วเราจะไปแลกยังไงเดี๋ยวเรารอดูก่อน อ่า Survey Offer เป็นการทำแบบสำรวจ ทำแบบสอบถาม P S อะไรวะ Unlock มันมันยังล็อกอยู่ มันยังล็อกมันต้องให้เราเล่นเกมมันแรกก่อน เนี่ยเนี่ยมันล็อก โอเคแล้วเรามาดูหน้าที่สองกันเลยหน้าที่สองก็คือหน้านี้ สักสักครู่ หน้านี้นะ หน้าดีวาดดีวาดก็คือเป็นหน้าการถอนนี่ มันจะคำนวณเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ทุกคนถอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นี่ ห้าร้อย ห้าร้อยคอย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า สองพันเก้าร้อย คอยก็ได้อยู่ ศูนย์จุดสาม เอ่อถ้าเราได้อยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย คอย ก็จะได้อยู่หนึ่งเหรียญเฮ้ย ผมว่ามันน่าเล่นนะทุกคน นี่มันก็ไม่เยอะนะสี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน โอ้สี่หมื่น แปดพันห้าร้อยคอยแล้วจะได้อยู่ห้าแล้วนะสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อน โอ้สูงสุดสูงสุดนี่ก็จะเป็น เก้าหมื่นเองไม่ถึงแสนผมเห็นหลายตัวแล้วเป็นเว็บคล้ายๆตัวนี้แต่ว่า มันได้เหรียญน้อยมันได้เหรียญแต่ตัวนี้มันจ่ายเยอะมากถ้าเราเล่นทุกวันทุกวันเล่นไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราได้เงินฟรีนะสิบ สิบเอสเนี่ยสิบดอลลาร์เนี่ย เออ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ให้ทุกคนดูนะเกมนี้นะ ผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดู เล่นจักหนึ่งนาทีก่อนนะว่ามันจะได้เท่าไหร่ อืมมันให้เราติดตั้งอีกนะทุกคนก็รอมันติดตั้ง มันต้องติดตั้งแอปตัวนั้นนะมันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้แน่เลยเท่าเท่าที่เคย เอ่อเล่นตัวอื่นนะ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้อีก ติดตั้งไป มันมีกี่เกม ผมจะดู สองเกมนะเกมเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็กดเล่น ผมจะเล่นให้ดูสัก หนึ่งนาทีนะ อนุญาตไปเพราะมันเป็นเกม มันมีใน เพลย์สโตร์ แล้วก็กดยอมรับไป เว็บนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน นี่ แล้วก็เลดเล่นไป เล่นยังไงกดนี่เหรอ อ๋อให้มันเลื่อนลงเลื่อนลง แล้วก็ อ๋อมันมันเล่นอย่างนี้นี่เอง นี่นี่นี่ อ๋อเล่นเอาเอาตัวหมีให้มันหมดให้มันถึงหกนะตัวให้ให้มันมีตัวหมีถึงหก นี่ได้ตัวหมีสี่ห้า นี่นี่ มันก็ผ่านด่าน นี่นี่มันก็เกลี้ยง ยังยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ได้หมี หมีหมีหยก นี่หมีหยกเราก็ไปด่านที่สองต่อ เป็นการผ่านด่านเรียบร้อย ได้กี่ดาว นี่สุดยอดผ่านด่านสำเร็จ อันดับแรกเราเล่นได้อยู่แล้ว นี่บวกมาแล้วนี่ที่แจ้งเตือนเนี่ย เห็นไหม แล้วเรากลับไปดูหน้าอ่าหน้าแรก แล้วกด ที่รางวัล แน่ แล้วเราถ้าทำยังไงต่อเราก็เคลมเลย เราก็เคลมในนี้เลยกด นี่เคลม เอ๊แป๊บเดียวสองร้อยสี่สิบกดเคลม now นี่ เคลมแล้วสองร้อยสี่สิบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเรา refresh ก่อน เฮ้ย วันเดียวได้เยอะอยู่นะ เฮ้ยทุกคน ผมมีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเข้าใหม่สิ นี่กดเข้าใหม่ ได้มาเจ็ดร้อยแล้ว วันหนึ่งเอาเป็นหมื่นเลยนะนะถ้าคนขยันเล่นเนี่ย มี survey อีก โอ้นี่เข้ามาแล้วเนี่ย คนที่ ชอบแบบทำแบบสำรวจใช้เวลาเจ็ดนาทีตามมันบอกเจ็ดนาทีสิบห้า แล้วก็ยี่สิบสองถ้าคนเก่งนะ ผมว่าเล่นเกมเอามันไม่มันง่ายกว่า นี่ เจ็ดร้อยมันไล่ศูนย์จุดจอเดี๋ยวผมจะเอาสัก ผมจะเล่นให้มันถึงสัก จะเอานี่นะ หรือว่าจะเอาหมื่น เล่นทุกวันทุกวันนี่ผมจะทำการถอนให้ดูเขาบอกว่าถอนได้นะตัวอย่างเราจะถอนใช่ไหม เราก็ใส่อีเมลที่เราผูกไว้กับ Binance นะ จะลองใส่ดูนะ นี่ใส่อีเมลนี้ไปแล้วก็กด confirm โอเค นี่ แล้วก็รอเงินเข้าสี่รอเงินเข้า จากนั้นเรากดกลับทุกคน refresh ดูดิว่าเหรียญเราหายหรือเปล่า รับมาอีกห้าร้อยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย รับมาอีกห้าร้อยคอย ประวัติรับเหรียญ นี่ถอน สมัครวันนี้ถอนวันนี้เล่นวันนี้เออ ได้อีกห้าร้อยทุกคน โอ้ มันน่าเล่นนะ เดี๋ยวเงินเข้าแล้วจะแชร์ให้เพื่อนๆติดตามอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการถอนนะ สมัครวันแรกเล่นวันแรกแล้วก็ถอนเลย ผมทดสอบระบบ โอเคนะครับสำหรับการถอนเมื่อเช้าของวันที่ สิบเอ็ด หลังจากสมัครไปตอนประมาณตีสี่ก็คือแอปตัวนี้ เอ็ม ซี Crypto ผมก็ได้ทำการถอน แล้วผมก็มาดู นี่เงินเข้าตอนเวลา สิบ นี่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  เข้าแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะว่าผม ผมถอนไป เมื่อเช้าผมเล่น ผมสมัครปุ๊บ แล้วก็ถอน โอ้เล่นไปไม่ถึง สิบ นาที แล้วก็ได้เหรียญ เจ็ดร้อย กว่าเหรียญ ผมก็ถอนตีเป็นเงิน ยู เอส ดี ที ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราก็มาดู ใน Binance กัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในแอปของ Binance ให้ดูนะทุกคน เข้ามาดูใน Binance นี่ นี่นี่ นี่นี่เข้ามา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยู เอส ดี ที เนี่ย ทำไมกด ว่าตก ตกเป็นเงินไทยบาทก็ ศูนย์ โอ้ หนึ่งบาท หกสิบเก้า สตางค์ ถือว่าเข้า เข้าเร็วนะ ไม่ถึง สี่สิบแปด ในนั้นมันบอกว่า สี่สิบแปด อ่า แล้วเราเข้าไปดูใน ในแอปกันว่า เราเข้าไปดูในแอปคริปโตกัน นี่ มันก็จะแจ้งเตือน เนี่ย ของผม ขึ้น หนึ่งพัน แล้ว เราก็เข้ามาดูหน้าดีวาด หน้าดีวาดที่ ประวัติการถอนตรงไหนเอ่ย เราจะดูประวัติการถอนได้ยังไง นี่ดีวาดดีวาด นี่ success ทุกคน ขึ้น success เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผม แคปหน้าจอไว้ก่อน นี่เข้ามาที่เรียบร้อย โอเคเนาะ ก็ถือว่าไล่จริง ทุกคน ฝากหน่อยนะครับ สำหรับสายฟรีถอนเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ ผมสมัครวันนี้เล่นวันนี้ แล้วก็ถอนเข้าเลย โอ้เนี่ย อันไหนที่ฟังก์ชันไหนที่เราถอนไปเมื่อเช้ามันจะหายไป เหลือแค่ตัวที่ สองพันเก้าร้อย กับตัวนี้ยังไม่ได้ถอน เดี๋ยวผมจะถอนในวันต่อไป โอเคนะครับ สำหรับสายฟรีก็ฝากนิดนึง หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากเล่นตามผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับสายที่ชอบฟรีๆก็น่าจัดมากๆเลย ไม่มีการลงทุนไม่เสี่ยงด้วย ส่วนคลิปนี้ก็เป็นการสมัครและการถอนด้วย โอเคนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย หากสนใจอยากเล่นแบบนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะครับ ที่ช่องของผมทั้งฟรีและสายลงทุน